ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 7 สลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่ 152 ข่าวการเลิกรากันของหลัวอวีกับเจียงโยแพร่ไปทั่วโรงเรียนเฟิงเหิงอย่างรวดเร็วและแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่กลุ่มแฟนคลับของหลัวอวีจะมาตามราวีเจียงโยอย่างบ้าคลั่งนั้นก็มีแค่ในซีรีส์รักหวานแหววเท่านั้น ด้วยฝีมือของเจียงโยแล้วใครจะกล้าไปหาเรื่องเธอกัน บนเว็บบอร์ดของเฟิงเหิงโพสต์กันให้สนั่นเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่จบลงของคู่รักอวีโยผู้คนส่วนใหญ่ต่างเดากันไปว่าการของหลัวอวีกับเจียงโยจะต้องเกี่ยวข้องกับซูหว่านอย่างแน่นอน การเป็นแฟนเก่าที่ถูกทอดทิ้งมาก่อนนั้นซูหว่านมักจะถูกโยงไปเอี่ยวด้วยเสมอยังดีที่ครั้งนี้ไม่นับว่าถูกกล่าวหาฟรีๆเพราะอย่างน้อยในใจของเจียงโยก็คิดว่าเรื่องที่ทำให้ตัวเองกับหลัวอวีต้องเลิกรากันไปนั้นตัวต้นเหตุก็คือซูหว่าน ดังนั้นหลังเลิกเรียนเจียงโยจึงมาดักหน้าซูหว่านตรงทางเดินออกจากห้องเรียนนี้เป็นครั้งแรกที่เธอมองดูซูหว่านอย่างเป็นต่อ ช่างโหดร้ายกับคนตัวเตี้ยนัก ซูหว่านถูกเจียงโยดักอยู่ด้านหน้าก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วขึ้นถามมีอะไร ซูหว่านคิดว่าเจียงโยจะมาตื้อคุยกับตัวเองเรื่องของพี่ใหญ่เซียวอีกแต่เจียงโยในครั้งนี้กลับต่างออกไปสายตาจ้องเขม็งมาที่ใบหน้าของซูหว่านแล้วถามออกมาด้วยเสียงอันดังซูหว่าน ตอนนี้เห็นฉันกับหลัวอวีเลิกกันแล้ว เธอรู้สึกดีใจมากเลยใช่ไหมล่ะ ซูหว่าน ฉันเคยบอกไปแล้วไงว่าพวกเธอจะคบกันหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเพราะยังไงอีกหน่อยพวกเธอก็ต้องเลิกกันอยู่ดีรักๆเลิกเลิกไร้สาระไหม เกี่ยวกับคำถามของเจียงโยซูหว่านนอดที่จะมองบนไม่ได้มีสถานะหนึ่งที่เรียกว่าหมดคำจะพูดเชิญดูซูเสี่ยวหวาน ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะละอายใจงั้นเหรอ เมื่อเห็นว่าซูหว่านไม่พูดว่าอะไรเจียงโยก็เริ่มพูดกดดันเธอมากขึ้นซูหว่านฉันทำอะไรผิดต่อเธออย่างนั้นเหรอตั้งแต่เล็กจนโตเธออยู่ที่บ้านตระกูลซูอย่างไม่เคยขาดเหลืออะไรแล้วฉันล่ะฉันต้องอยู่กับแม่เลี้ยงมาอย่างยากลำบากแค่ไหนเธอรู้บ้างไหมเธอครอบครองสถานะที่ควรจะเป็นของฉันฉันเคยถือสาอะไรเธอบ้างไหม รอบๆห้องเรียนเดิมก็มีคนมุงดูกันเยอะอยู่แล้วตอนนี้พอได้ยินคำพูดของเจียงโยทุกคนต่างก็อดไม่ได้ที่จะเริ่มซุบซิบกันขึ้นมา ครอบครองคำพูดนี้มาจากไหนกันล่ะอันที่จริงแล้วสถานะที่แท้จริงของเจียงโยและซูหว่านคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เรื่องนี้กันเลย เมื่อในที่สุดเจียงโยก็เผลอหลุดปากพูดเรื่องสถานะที่แท้จริงของทั้งสองคนขึ้นมาซูหว่านไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะในเนื้อเรื่องเดิมจากการยั่วยุครั้งแล้วครั้งเล่าของซูหว่านทำให้ครั้งหนึ่งเจียงโยทนไม่ไหวเลยระเบิดเรื่องสถานะที่แท้จริงของทั้งสองคนออกมาอย่างไม่ตั้งใจหลังจากนั้นซูหว่านก็กลายเป็นชนชั้นล่างในโรงเรียนเฟิงเหิงที่ทุกคนต่างก็ดูถูกดูแคลนจนเธอรับแรงกดดันไม่ไหวเลยต้องย้ายออกจากเฟิงเหิงไป ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าเธอทำเรื่องผิดอะไรต่อฉัน เธอจะตกใจตื่นไปทำไม ในที่สุดซูหว่านก็พูดออกมาอย่างช้าๆในขณะเดียวกันก็โยนกระเป๋านักเรียนของตัวเองไปบนโต๊ะที่อยู่ใกล้กับประตูสายตาคมกริบก็กวาดมองไปทางผู้คนที่มุงดูกันอยู่รอบห้องฉันว่าทุกคนคงจะสนใจในสถานะของเราทั้งสองคนมาก ทุกคนคงจะยังไม่รู้สินะที่จริงแล้วฉันไม่ใช่คุณหนูใหญ่ของตระกูลซูคุณหนูใหญ่ตัวจริงคือเจียงโยต่างหากฉันเป็นแค่เด็กที่ถูกคนตระกูลซูอุ้มมาผิดตัวในตอนนั้นไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือในตอนนั้นแม่ของฉันเห็นแก่ตัวอยากให้ลูกสาวของตัวเองมีชีวิตที่สุขสบายเพราะฉะนั้นหลังจากที่ฉันคลอดออกมาก็เลยเอาไปสลับตัวกับเจียงโย อา โอ้แม่เจ้า เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่านทุกคนที่ยืนล้อมกันอยู่ต่างก็อุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันนี่คือเรื่องแมวป่าแลกองค์ชายในตำนานเหรอเนี่ย ซูหว่านเธอ เมื่อได้ยินซูหว่านพูดเรื่องทั้งหมดออกมาสีหน้าของเจียงโยก็เปลี่ยนไปทำไมเธอถึง ในใจของเจียงโยรู้มาตลอดว่าซูหว่านให้ความสำคัญกับเรื่องสถานะของตัวเองมากขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้ซูหว่านกลับยอมรับสถานะของตัวเองต่อหน้าทุกคนแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจียงโยได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นมองมาทางซูหว่านอย่างไม่อยากจะเชื่อ เจียงโยฉันเคยบอกเธอไปแล้วนะว่าอย่าใช้ความฉลาดและสายตาของตัวเองไปมองว่าทุกคนจะเป็นแบบเธอ เรื่องที่ใหญ่กับฟ้าในสายตาของเธอ แต่สำหรับฉันมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นฉันไม่สนใจในสถานะคุณหนูของตระกูลซู ฉันก็ไม่สนใจด้วยว่าเธอจะคบหาอยู่กับหลัวอวีหรือคนอื่นๆตลอดเวลาที่ผ่านมา มีแค่เธอที่พยายามเข้ามารบกวนชีวิตของฉันอยู่ฝ่ายเดียววันนี้ฉันจะขอเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายอย่ามายุ่งกับฉันอีกและอย่าไปยุ่งกับเซียวฉี่ด้วยเขาไม่ได้พูดจาด้วยง่ายๆเหมือนกับฉันหรอกนะ ในขณะที่ผู้ซูหว่านก็หยิบกระเป๋ามาสะพายไปบนไหล่อย่างไม่แยแสเดินตรงไปทางกลุ่มคนที่มายืนมุงดูกันอยู่ขอทางหน่อยหลีกทางด้วย กลุ่มคนที่ยืนล้อมวงกันอยู่ได้ยินคำพูดของซูหว่านต่างก็หลีกทางให้ซูหว่านได้เดินอย่างอัตโนมัติแต่ว่ากลับมีร่างสูงใหญ่มาขวางทางของซูหว่านไว้ ซูหว่านเงยหน้าขึ้นมามองอย่างแปลกใจแต่กลับไปประสานสายตาเข้ากับใบหน้าหล่อเหลาของหลัวอวีเข้า มีธุระอะไร เธอขมวดคิ้วมองดูชายหนุ่มตรงหน้าน้ำเสียงเย็นชาเช่นเดิม วันนี้ฉันขับรถมาเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน หลัวอวีเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงในเชนชาแต่ว่าในระหว่างที่พูดเขากลับใช้ประโยชน์จากความสูงของตัวเอง แย่งกระเป๋ามาจากมือของซูหว่านมาถือไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไม่ได้สนใจในคำตอบของซูหว่านหลัวอวีก็หมุนตัวเดินจ้ำอ้าวออกไปทันที ซูหว่าน เด็กเรียนนายจะทำตัวหยิ่งยโสแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ พฤติกรรมของพระเอกเด็กเรียนที่ทำตัวเหมือนประธานจอมเผด็จการแบบนี้ซูหว่านได้แต่ให้คะแนนติดลบในใจ แต่จะว่าไปตัวเองก็ไม่ได้อยากจะนั่งรถกลับบ้านพร้อมกับเจียงโย ในที่สุดซูหว่านก็รีบจ้ำอ้าวตามหลัวอวีไปทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันออกไปเงาร่างสูงเตี้ยสองคนดูๆไปก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้ดีกว่าแต่ก่อนหน่อย เมื่อไม่มีเรื่องน่าสนใจอะไรแล้วกลุ่มที่มุงกันอยู่ตรงระเบียงทางเดินก็ค่อยๆสลายตัวกันไปเจียงโยยังคงยืนอยู่ตรงประตูห้องเรียนมองดูระเบียงทางเดินที่ว่างเปล่าในใจกลับยังมีภาพของหลัวอวีและซูหว่านที่เดินเคียงข้างกันออกไป ว่าแล้วเชียวซูหว่านยังคงแคร์หลัวอวีอยู่ สิ่งที่เธอทำทั้งหมดก็เพื่อที่จะทำให้หลัวอวีกลับมาสนใจเธออีกครั้ง เจียงโยกัดริมฝีปากของตัวเองไว้แน่นอย่างลืมตัวแล้วริมฝีปากสีแดงระเรื่อก็ค่อยๆมีเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมา เสี่ยวโยเพื่อผู้ชายอย่างหลัวอวีแล้วมันไม่คุ้มค่ากันเลยนะ ด้านหลังมีเสียงของโอหยางลั่วดังขึ้นอย่างกระทันหันวันนี้คุณชายโอหยางแต่งกายด้วยชุดไพรเวทสีขาวทั้งชุดยืนโป๊ท่าอยู่ตรงขอบหน้าต่างด้านหลังของเจียงโย มองมาทางเจียงโยด้วยสายตาลึกซึ้งและเป็นห่วงเป็นใย ฉันไม่เป็นอะไร ได้ยินเสียงของโอหยางลั่วเจียงโยรีบเร่งเช็ดคราบเลือดบนริมฝีปากของตัวเองแล้วหันไปฝืนยิ้มทำหน้าระรื่นให้กับเขา เรื่องที่ตัวเองเป็นรักแรกพบของโอหยางลั่วนั้นเจียงโยไม่เคยรู้มาก่อนเธอเพิ่งจะรู้จักโอหยางลั่วอย่างจริงจังก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองตอนนั้นโรคหลงตัวเองของโอหยางลั่วกำลังกำเริบเขาขึ้นไปยืนโศกเศร้าอยู่บนดาดฟ้าของอาคารเรียนอยู่คนเดียวแต่แล้วก็ถูกเจียงโยที่ขึ้นไปทำความสะอาดพอดีเห็นเข้า โอหยางลั่วที่ไม่ได้แต่งกายด้วยชุดนักเรียนจึงถูกเจียงโยคิดว่าเป็นคนนอกเมื่อเห็นว่าเขาเดินคิดหนักอยู่บนดาดฟ้าคนเดียวจึงคิดว่าเขาจะฆ่าตัวตาย ดังนั้นเธอจึงใช้วิชาการต่อสู้ที่แข็งแกร่งของตัวเองเข้าไปช่วยเหลือเด็กหนุ่มที่กำลังหลงผิดอย่างรวดเร็วถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือเป็นเพราะการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเจียงโยถึงทำให้โอหยางลั่วเกือบจะสะดุดเท้าตัวเองตกลงอาคารไปจริงๆ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาเป็นห่วงและคำพูดปลอบใจอย่างจริงใจของเจียงโย ทำให้เดิมทีโอหยางลั่วที่มีใจให้เธออยู่แล้วยิ่งทำให้หัวใจดวงน้อยของเขาถูกนางฟ้าตัวน้อยๆตรงหน้านี้ทำให้สั่นไหวยิ่งขึ้นไปอีกจนยากจะถอนตัว เขามีความรู้สึกว่าสวรรค์จะต้องส่งเจียงโยมาช่วยเขาไว้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเมื่อยืนยันได้แล้วว่าตัวเองตกหลุมรักเข้าให้แล้วโอหยางลั่วที่เตรียมจะใช้ความเอาแต่ใจและเผด็จการของตัวเองไปพิชิตใจคนในดวงใจของตัวเองให้ได้นั้นเขากลับเห็นหลัวอวีและเจียงโยจูงมือกันเดินผ่านหน้าเขาไปอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ในเขตโรงเรียน ที่แท้แล้วนางฟ้าในดวงใจของเขามีเจ้าของจับจองไว้แล้วทำให้หัวใจดวงน้อยๆของใครบางคนแตกสลายเป็นเสี่ยงๆโอหยางลั่วรู้สึกว่าตัวเองกำลังอกหักความเจ็บปวดจากการอกหักทำให้เขาลืมแผนการที่จะจัดการกับซูหว่านไปอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าในวันนี้โอหยางลั่วที่เขาไปไล่ดูโพสต์ในเว็บบอร์ดของโรงเรียนอย่างเบื่อหน่ายกลับเห็นข่าวการเลิกราของหลัววี่และเจียงโยความรู้สึกแรกของเขาไม่ใช่ความดีใจแต่กลับเป็นความโกรธ นางฟ้าเจียงโยของเขาออกจะน่ารักขนาดนั้นหลัวอวีกล้าทำให้เธอเสียใจได้ยังไง ให้อภัยไม่ได้จริงๆ ให้อภัยไม่ได้ ฮัตชิว ผู้ชายเลวบางคนที่ให้อภัยไม่ได้ตอนนี้กำลังจามออกมาเมื่อเดินมาถึงรถของตัวเอง รถที่หลัวอวีขับเป็นรถออดี้รุ่นธรรมดาทั่วไปเพราะอย่างไรนักธุรกิจและข้าราชการนั้นต่างกันบ้านตระกูลหลัวของเขามักจะทำตัวติดดินอยู่เสมอ นั่งสิ หลังจากที่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินอ้อมมาเปิดประตูที่นั่งข้างคนขับออกพร้อมกับโยนกระเป๋าของซูหว่านเข้าไปเก็บไว้ในตัวรถ ซูหว่านช้อนสายตาขึ้นปลายตามองไปที่หลัวอวีแวบหนึ่งเมื่อก่อนตอนที่เราคบกันอยู่ก็ไม่เคยเห็นว่านายจะขยันมาเปิดประตูรถให้ฉันแบบนี้เลยนี่ ได้ยินคำพูดล้อเลียนของซูหว่านหลัวอวีก็ปรับสีหน้าให้ตั้งตรงถูกของเธอ เมื่อก่อนฉันไม่ค่อยได้เห็นแก่ความรู้สึกของเธอเท่าไรซูหว่านฉันติดค้างคำขอโทษต่อเธอ หืม ซูหว่านเลิกคิ้วมองไปที่หลัวอวีนายคงไม่คิดเหมือนยายสมองพิการเจียงโยนั่นที่คิดว่าฉันอยากจะคืนดีกับนายหรอกใช่ไหม หึ ได้ยินคำพูดของซูหว่านหลัวอวีก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ซูหว่านฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันเพิ่งจะได้รู้จักเธออย่างจริงจัง ที่จริงแล้ววันนี้หลัวอวีเองก็ใจลอยมาทั้งวันแล้วเขาย้อนคิดถึงเรื่องราวในอดีตของตัวเองกับเจียงโยตลอดทั้งวันจนกระทั่งตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็เดินใจลอยไปถึงหน้าห้องเรียนของเธออย่างไม่รู้สึกตัว เพราะอย่างนี้ถึงทำให้หลัวอวีได้ยินและได้เห็นการกระทำของเจียงโยที่มีต่อซูหว่าน ช่วงเวลานั้นไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้สมองของหลัวอวีตื่นขึ้นมาในทันใด เขาชอบอะไรในตัวเจียงโยกันแน่นะ จิตใจดีบริสุทธิ์เหรอหรือเพราะแค่ความหลงไหลกันแน่ ที่จริงแล้วเริ่มแรกที่หลัวอวีเริ่มสนใจในตัวของเจียงโยขึ้นมาไม่ใช่เพราะความสวยของเธอและไม่ใช่เพราะความสามารถที่โดดเด่นหรือนิสัยกล้าได้กล้าเสียของเธอแต่แค่เพราะซูหว่านในตอนนั้นนอชอบพูดถึงเรื่องไม่ดีของเจียงโยต่อหน้าเขาและหลัวอวีก็คิดว่าเจียงโยเป็นคนแบบนั้นไปโดยปริยายแต่พอเขาเริ่มเห็นว่าจริงๆเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ดีกว่าและเก่งกว่าที่ซูหว่านเคยพูดถึง เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นหลัวอวีเริ่มมองหาและสนใจในตัวของเจียงโยขึ้นมามองดูเธอยิ้มให้ซูหว่านครั้งแล้วครั้งเล่าทุกครั้งที่ถูกกลั่นแกล้งก็ยังคงมีรอยยิ้มอยู่เต็มดวงหน้า รอยยิ้มพวกนั้นทำให้หลัวอวีรู้สึกหวั่นไหว แต่ว่าวันนี้พอเห็นเจียงโยไล่บี้ถามซูหว่านแล้วทำให้ความรู้สึกหวั่นไหวนั้นลดลงไปในทันทีไม่น้อย ที่จริงเจียงโยมีอะไรแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆงั้นหรือ เธอก็เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาทั่วไป หากจะบอกว่าแตกต่างเธอก็ถือว่าสวยไม่น้อยเลยแล้วยังมีศิลปะป้องกันตัวที่ถือว่าไม่เลวเลยแต่ว่าก็เพียงเท่านี้ หลัวอวีคิดถึงเด็กผู้หญิงที่เขาเคยรู้จักมาตั้งแต่เล็กจนโตผู้หญิงที่เขาเคยคบหาด้วยเหล่านั้นพวกเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจียงโยเลย ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกคนบนโลกนี้ต่างก็มีลักษณะนิสัยของตัวเองมีข้อบกพร่องของตัวเอง ก็เหมือนกับซูหว่าน คนที่เคยเต็มไปด้วยข้อบกพร่องแต่ถ้าหากว่าเราลองมองลึกเข้าไปในรายละเอียดของเขาแล้วก็จะทำให้เราค้นพบด้านดีๆของเขา เด็กเรียนอย่างเขาเวลาที่หลัวอวีเผชิญหรือแก้ไขปัญหาเขามักจะมีวิธีการคิดที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นึกถึงเมื่อก่อนความเป็นห่วงเป็นใยของซูหว่านที่มีต่อตัวเขาหลัวอวีรู้สึกติดค้างคำขอโทษต่อเธอคำคำนี้เธอสมควรจะได้รับมัน ส่วนเรื่องคืนดีกันนั้น หลัวอวีไม่เคยคิดที่จะกลับมาคืนดีกับซูหว่านเพราะว่าในใจของเขาตอนนี้ยังไม่สามารถปล่อยวางจิ่งโยได้อย่างที่ใจต้องการอีกอย่างเขารู้ใจตัวเองดีว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อซูหว่านนั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบหนุ่มสาวมานานมากแล้ววันนี้ที่เขาอาสาจะไปส่งเธอกลับบ้านก็เพราะคำขอโทษที่เคยติดค้างเธอไว้เท่านั้น เมื่อเห็นว่าหลัววี่ไม่ได้มีใจคิดเป็นอื่นซูหว่านก็รู้สึกโล่งอกไปทีเธอไม่ใช่คนหลงตัวเองแต่ว่าตอนนี้จิงโยก็คอยตามราวีเธอไม่เลิกอยู่แล้วถ้าหากยังมีหลัวอวีเข้ามาร่วมวงด้วยอีกคนซูหว่านมีความรู้สึกว่าจิงโยจะต้องตามราวีเธออย่างบ้าคลั่งเข้าไปอีกแน่เมื่อถึงตอนนั้นซูหว่านเกรงว่าจะอดไม่ได้จนเผลอพลั้งมือฆ่าเธอตายไปซะก่อน ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 7 สลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่ 153ในที่สุดชาติกำเนิดของซูหว่านที่เฟิงเหิงก็ไม่ใช้ความลับอะไรอีกต่อไปและโอหยางลั่วที่เตรียมจะใช้สถานะของซูหว่านมาบีบบังคับเธอก็ทำได้แค่ถอยทัพกลับแล้วรอให้สบโอกาสที่จะเอาคืนซูหว่านในครั้งต่อไป หลังจากวันนั้นที่หลัวอวีไปส่งซูหว่านกลับบ้าน ในโรงเรียนก็ต้องมีข่าวลือว่าหลัวอวีและซูหว่านจะกลับมาคืนดีกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่น่าเสียดายที่หลังจากวันนั้นแล้วทั้งสองคนก็ไม่ได้พบหน้ากันอีกเลยหลัวอวีตั้งใจเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยซูหว่านเมื่อไม่มีเจียงโยมาคอยวุ่นวายแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตตั้งใจเรียนหนังสือไม่ออกนอกห้องเรียนอีก ผ่านไปชั่วพริบตาก็มาถึงงานคริสต์มาสประจำปีแล้วทุกๆปีที่เฟิงเหิงจะมีการจัดงานเต้นรำชุดแฟนซีในคืนวันคริสต์มาสและงานนี้ยังเป็นงานที่ทั้งครูอาจารย์และนักเรียนทั้งโรงเรียนจะต้องมาร่วมงานกันหมด ที่จริงแล้วงานเต้นรำแบบนี้ซูหว่านไม่ได้สนใจจะไปร่วมงานด้วยสักเท่าไรแต่ว่าบริษัทเกมของซูรุ่ยกำลังอยู่ในช่วงการทดสอบเกมช่วงสำคัญอยู่ดังนั้นในวันคริสต์มาสเขาจึงไม่สามารถมาอยู่ร่วมฉลองกับซูหว่านได้ภายใต้ความเบื่อหน่ายซูหว่านจึงไปจองชุดแม่มดจากร้านชุดแฟนซีมาหนึ่งชุดแล้วเดินเข้าห้องจัดงานเลี้ยงของโรงเรียนไปอย่างเซ็งๆเตรียมตัวไปร่วมชมสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักระหว่างศิษย์อาจารย์ของคุณนางเอกและเวินเหวินห้าว เป็นอย่างที่ซูหว่านได้รับรู้มาเจียงโยเตรียมงานเต้นรำในครั้งนี้อยู่ตลอด ช่วงนี้จึงทำให้เธอค่อยๆเดินออกมาจากความสัมพันธ์ของหลัวอวีได้ที่จริงแล้วเจียงโยก็เคยคิดที่จะฉีกหน้ากากของซูหว่านต่อหน้าพี่ชายที่เติบโตมาด้วยกันอย่างพี่ใหญ่เสียว่าแต่น่าเสียดายท่านแม่ทัพซูจะให้โอกาสนี้แก่เธอได้อย่างไรกัน ถึงแม้ว่าช่วงนี้ซูรุ่ยจะพักอยู่ที่บ้านตระกูลซูแต่ว่าเจียงโยไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวเลย เวลานานไปเมื่อเจียงโยเห็นว่าซูรุ่ยไม่สนใจตัวเองเลย จึงได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจเท่านั้น งานเต้นรำชุดแฟนซีในคืนนี้เจียงโยเลือกแต่งกายด้วยชุดกระโปรงสีน้ำเงินของสโนไวท์เมื่อชุดนี้อยู่บนร่างอรชรผิวขาวใสอีกทั้งยังมีเส้นผมสีขาวดุจหิมะของเจียงโยแล้วทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าเธอคือนางในจินตนาการจริงๆทุกคนในค่ำคืนนี้ต่างก็สวมใส่หน้ากากเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้บนใบหน้าของเจียงโยมีหน้ากากครึ่งหน้าที่ปักด้วยดอกไม้สีขาวและมีผ้าลูกไม้ระบายอยู่ตามกรอบหน้ากากเมื่อมารวมกับการแต่งกายด้วยชุดสโนไวท์แล้วทำให้เจ้าตัวกลายเป็นจุดเด่นของงานไปทันที เมื่อเทียบกับซูหว่านแล้วซูหว่านที่อยู่ในชุดแม่มดสีดำสนิททั้งชุด หน้ากากเต็มหน้าสีทองหม่นที่เต็มไปด้วยลวดลายชวนแปลกตาทำให้ทั้งตัวของซูหว่านถูกห่อหุ้มไปด้วยความมืดมิดมีเพียงดวงตาเย็นชาและริมฝีปากสีแดงระเรื่อเท่านั้นที่โผล่ออกมา การแต่งกายด้วยชุดนี้เรียกได้ว่าสามารถแข่งขันกับกลุ่มคนที่แต่งกายยอด้วยชุดผีดูดเลือดในงานเต้นรำนี้ได้เลยแต่ถึงอย่างไรการแต่งกายแปลกประหลาดแนวนี้ก็ถือได้ว่ามีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นอย่างไรทุกคนก็อยู่ในช่วงวัยอายุ 17-18 กันมีสาวคนไหนจะไม่รักสวยรักงามบ้างมีสาวคนไหนจะไม่อยากมีเรื่องราวดีๆในช่วงวัยรุ่นบ้างล่ะ ในห้องจัดเลี้ยงมีแต่พวกเจ้าชายอัศวินสุดหล่อและยังมีเหล่าเจ้าหญิงที่งามดุจนางฟ้านางสวรรค์และนางฟ้าตัวน้อยๆอยู่เต็มไปหมด การเต้นรำเป็นสิ่งที่เจียงโยไม่ถนัดที่สุด ดังนั้นถึงแม้ว่าตลอดทั้งคืนนี้จะมีใครมาเชิญเธอออกไปเต้นรำด้วยต่างก็ถูกเธอปฏิเสธไปหมดจนมีร่างสูงที่แต่งกายด้วยชุดบาทหลวงสีขาวทั้งร่างเดินมาหยุดอยู่หน้าเธอไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับเจียงโยเจียงโยลังเลอยู่เพียงครู่หนึ่งก็ค่อยๆเดินตามเขาออกไปยังฟลอร์เต้นรำซูหว่านรู้ว่าคนที่แต่งกายด้วยชุดบาทหลวงนั้นคือเวินเหวินห้าว ที่เขาว่ากันว่าภายนอกดูเรียบร้อยแต่ข้างในไร้กาจมากก็คงจะเป็นคนประเภทนี้แหละนะ ฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม เสียงอ่อนหวานของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นข้างกายของซูหว่านซูหว่านหันไปมองเล็กน้อยก็เห็นหญิงสาวที่ใส่หน้ากากสีเทาแต่งกายด้วยชุดสีเทาทั้งชุดยืนอยู่ข้างกายตัวเอง ตรงนี้ไม่มีคนนั่งเชิญนั่งได้ตามสบายเลยซินเดอเรลล่า ซูหว่านมองดูคนที่แต่งกายด้วยชุดผ้าเนื้อหยาบสีเทาคนนี้แล้วรู้สึกคุ้นตาดูเหมือนว่าจะเป็นชุดของซินเดอเรลล่าในตอนต้นเรื่องของนิทานเรื่องนี้แต่คนที่ได้ยินคำพูดของซูหว่านกลับยกยิ้มน้อยๆฉันไม่ใช่ซินเดอเรลล่าที่ได้เต้นรำกับเจ้าชายในฟลอร์เต้นรำคนที่ได้ใส่รองเท้าแก้วสีถึงจะใช่ส่วนฉันก็เป็นแค่พี่สาวของซินเดอเรลล่าเท่านั้น ไม่มีความโชคดีเหมือนซินเดอเรลล่าได้แต่อิจฉาซินเดอเรลล่าที่เจ้าชายหลงรักอย่างพี่สาวของซินเดอเรลล่า เธอไม่มีเวทมนต์ไม่มีรองเท้าแก้ว ทุกคนต่างก็จดจำได้แค่ซินเดอเรลล่าที่ถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวกลั่นแกล้งในตอนต้นเรื่องแต่กลับไม่มีใครเคยไปสนใจเลยว่าเมื่อซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายแต่งงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันไปแล้ว พี่สาวของซินเดอเรลล่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ถ้าเทียบกับซินเดอเรลล่าที่มีสวรรค์คอยเป็นห่วงมีเจ้าชายคอยรักใคร่พี่สาวของซินเดอเรลล่าก็เป็นได้แค่ตัวประกอบที่ไม่มีความหมาย พี่สาวของซินเดอเรลล่าเหรอ เมื่อซูหว่านได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายก็ยืดตัวนั่งตรงมองดูหญิงสาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเองอย่างสนอกสนใจฉันมีกระจกวิเศษอยู่หนึ่งบานจะให้ฉันลองถามกระจกวิเศษดูไหมว่าใครคือเนื้อคู่ของเธอ เนื้อคู่เหรอ พอหญิงสาวได้ยินคำพูดของซูหว่านสายตาของเธอก็เหม่อมองออกไปยังมุมหนึ่งของห้องจัดเลี้ยงเหม่อมองอยู่สักพักเธอก็ดึงสายตากลับมาหันมายิ้มอ่อนๆให้กับซูหว่านแล้วส่ายหัวไปมา กระจกวิเศษของเธอบอกเธอได้แค่ว่าใครงามเลิศในปฐพีไม่ใช่เหรอมันอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ตั้งแต่เมื่อไรกัน ประโยชน์ของมันมีเยอะเลยนะก่อนที่เธอจะปรากฏตัวขึ้น มันก็บอกฉันแล้วว่าเธอเป็นใคร ซูหว่านโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นเมื่ออยู่ภายใต้หน้ากากที่ดูแปลกประหลาดแล้วกลับทำให้รู้สึกว่าสามารถดึงดูดใจของผู้คนให้หวั่นไหวตามได้ง่ายๆเธอรู้ว่าฉันเป็นใครเหรอได้ยินคำพูดของซูหว่าน หญิงสาวที่เรียกตัวเองว่าเป็นพี่สาวของซินเดอเรลล่าก็เริ่มสนใจขึ้นมาสายตาอย่างรอคอยมองไปทางซูหว่าน อันที่จริงแล้วเธอไม่เชื่อว่าซูหว่านจะจำตัวเองได้เพราะว่าเธอในตอนนี้เป็นตัวตนของเธออีกคนที่เธอพยายามซ่อนมันเอาไว้ เธอคือสวีนัว ซูหว่านมองหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้ายิ้มยิ้มแล้วเอ่ยชื่อของเธอด้วยเสียงทุ้มต่ำสวีนัวนั่งตัวแข็งอยู่บนโซฟามองตรงมาทางซูหว่านเธอรู้ได้ยังไง ฉันเดาเอา ซูหว่านยิ้มให้สวีนัวที่จริงแล้วตอนแรกซูหว่านก็ไม่รู้หรอกว่าเธอคือสวีนัวแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่สวีนัวนั่งเหม่อลอยอยู่นั้นซูหว่านสังเกตว่าสายตาของเธอมองจ้องไปทางหนึ่งและทางนั้นก็เป็นมุมที่ค่อนข้างไกลมีเพียงเงาของร่างสูงเงาหนึ่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเท่านั้น คนคนนั้นแต่งกายด้วยชุดอัศวินรัตติกาลสีดำทั้งชุดใบหน้าถูกหน้ากากบดบังไปจนหมดเขายืนอยู่คนเดียวนอกกลุ่มคนอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศรอบตัวของเขาที่ดูทรงพลังเกินไป จึงทำให้ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปทักทายเขา อัศวินรัตติกาลคนนั้นเขาคือหลัวอวี และคนที่สามารถดูออกว่าเป็นหลัวอวีได้ตั้งแต่แวบแรก คือคนที่สามารถเฝ้ามองเขาอย่างเงียบๆแล้วหญิงสาวที่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นพี่สาวของซินเดอเรลล่าได้คนที่ซูหว่านนึกถึงก็มีแค่สวีนัวเท่านั้น ที่จริงแล้วสวีนัวแอบชอบชวีมาตลอดแต่ว่าเธอเป็นหญิงสาวที่เก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองเก่งเรื่องพวกนี้แม้แต่ในเนื้อเรื่องเดิมที่ซูหว่านได้รับรู้มาก็ไม่ได้มีการพูดถึงไว้แสดงว่าในเวลาปกติสวีนัวนั้นเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้สมบูรณ์แบบมากจริงๆแต่ว่าเมื่อเรารักใครสักคนแคร์ใครสักคนสายตาที่เรามองดูเขาคนนั้นก็จะต่างไปจากคนอื่นๆเราจะคอยมองหาเขาสนใจในทุกการกระทำของเขาอย่างไม่รู้ตัวต่อให้จะเป็นเพียงแค่แวบเดียวในสายตาก็เถอะ ดังนั้นความสนใจบางอย่างที่สวีนัวมีต่อหลัวอวีจึงถูกซูหว่านสังเกตเข้าอย่างไม่รู้ตัว สวีนัวที่ถูกซูหว่านเดาตัวตนได้ถูกนิ่งอึ้งไปชั่วอึดใจสุดท้ายก็ยิ้มออกมาอย่างเปิดเผยซูหว่านเธอไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยจริงๆเมื่อก่อนฉันก็แอบไม่ชอบเธออยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้กลับรู้สึกเริ่มชอบเธอมากขึ้นมานิดหนึ่งแล้วละในขณะที่พูดอยู่สวีนัวก็ลุกขึ้นยืนแล้วดึงแขนของซูหว่านให้ลุกขึ้นมาจากโซฟาด้วยท่านแม่มด ไม่ทราบว่าข้าจะได้รับเกียรติเชิญท่านมาร่วมเต้นรำด้วยกันสักเพลงไหม ซูหว่านหันไปมองมือขวาที่ถูกสวีนัวกุมเอาไว้แล้วข้าจะปฏิเสธได้อีกหรือพี่สาวของซินเดอเรลล่า อีก สวีนัวแลบลิ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ดึงซูหว่านไปกลางฟลอร์เต้นรำ ตอนนี้คนที่มาเต้นรำกันอยู่ในฟลอร์ค่อนข้างเยอะ ซูหว่านสังเกตเห็นแล้วว่าเจียงโยกับเวินเหวินเฮายังคงเต้นรำกันอยู่ทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมากเวินเหวินเฮาเกือบจะทั้งกอดทั้งรัดเจียงโยเต้นรำไปด้วยกันดูเหมือนว่าจะกำลังตั้งใจสอนเธอเต้นรำอยู่แต่ความจริงแล้วท่าทางของทั้งสองคนดูเหมือนคู่รักกันมาก เมื่อเห็นว่าซูหว่านมองไปรอบตัวอย่างสนใจสวีนัวอ้าปากกำลังจะพูดบางอย่างกับซูหว่านทันใดนั้นเธอก็ถูกผลักอย่างแรงจากทางด้านหลังทำให้สวีนัวปลิวออกไปจากฟลอร์เต้นรำอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันซูหว่านกำลังจะยื่นมือไปจับสวีนัวไว้แต่ข้อมือของเธอกลับถูกมือใหญ่จับไว้แทนอย่าขยับ ตอนนี้เจ้าเป็นเหยื่อของข้าแล้ว ทรงผมที่ยุ่งเหยิงไม่เป็นทรงสีเงินและร่างที่อยู่ในชุดทักซิโดงามสง่า ซูหว่านช้อนสายตาขึ้นมองก็เจอเข้ากับหน้ากากสีแดงเข้มเจ้าของหน้ากากกำลังยิ้มให้กับซูหว่านทำให้มองเห็นฟันยาวแหลมสองซี่เล็กๆที่เป็นเอกลักษณ์ของแวมไพร์ ทำไมนายถึงมาได้ล่ะ น้ำเสียงของซูหว่านเต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์เพียงแค่แวบเดียวซูหว่านก็จำได้แล้วว่าแวมไพร์สุดหล่อตรงหน้านี้ก็คือแม่ทัพซูของเธอ ที่รักมองแค่แวบเดียวก็จำได้แล้วเก่งจังเลย ซูรุ่ยเห็นซูหว่านมองแค่แวบเดียวก็จำตัวเองได้ก็รีบดึงมือของซูหว่านมาอยู่ในอ้อมกอดของตัวเองอย่างได้ใจผมก็แค่อยากจะมาเซอร์ไพรส์คุณไงพวกเรามาเต้นรำกันเถอะ การเต้นรำกับซูรุ่ยเป็นการใช้แรงงานขั้นสูงอย่างแน่นอน เรื่องนี้ซูหว่านรู้มานานแล้ว ดังนั้นสายตาของซูหว่านรีบหันมาก็นึกคำพูดขึ้นมาได้ในทันทีเดี๋ยวก่อนฉันขอไปดูสวีนัวก่อน ไม่ต้องหรอก ซูรุ่ยออกแรงยึดไหล่ทั้งสองข้างของซูหว่านไว้บังคับไม่ให้ซูหว่านหมุนตัวไปไหนได้เมื่อกี้นี้ฉันเล็งเอาไว้อย่างดิบดีแล้วผลักเธอเข้าไปในอ้อมกอดของหลัวอวีโดยตรงไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะโปรดเรียกฉันว่าเหลยเฟิง กำจัดก้างขวางคอออกไปได้แล้วยังสกัดถ่านไฟเก่าเอาไว้ได้อีก แม่ทัพซูมีความรู้สึกว่าตัวเองยิ่งอยู่ยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ